สวัสดีค่ะกันนัทจากบริษัท Pattaya New Life ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะกันนัทอยู่ที่คอนโดพาโนราเขาพระตำหนักค่ะ วันนี้ได้รับเกียรตินะคะจาก manager คอนโดพาโนราค่ะ ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เป็นพี่รุธสุดหล่อของเรานั่นเองนะคะ ที่จะมาให้ข้อมูลวันนี้กับเรานะคะ พี่รุธสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมรุตนะครับผม
ค่ะ
อ่าคอนโดโครงการเดอะพาโนราพัทยานะครับคอนโดบนเขาพระตำหนักริมหาดดงตาลของเราเองนะครับผม
ค่ะ ก็อย่างนี้ค่ะพี่รุธวันนี้ค่ะกันนัทก็ มีคำถามหลายๆคำถามเลยที่ได้มาจากลูกค้าค่ะที่แบบว่าถามมาเนาะก็เลยอยากจะให้พี่รุธอะค่ะเป็นผู้ให้ข้อมูลเพราะว่าพี่รุธเป็น manager ที่นี่แล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยค่ะคือเขาอยากทราบว่า โครงการพาโนล่าค่ะ developer ของที่เนี่ยค่ะคือบริษัทอะไรแล้วก็อยากให้พี่รุธพูดถึงความน่าเชื่อถือของบริษัทให้ด้วยอะค่ะ
อ๋อยินดีมากๆเลยครับที่จะให้ข้อมูลนี้นะครับโครงการอ่าเดอะพาโนราพัทยาของเรานะครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นบริษัทอ่าเป็นโครงการที่อยู่ภายใต้ของบริษัท ไมด้าแอสเซทจำกัดมหาชนนะครับโครงการของเราเป็นบริษัทมหาชนจากกรุงเทพนะครับผม
ค่ะ อืม
โครงการของเราเนี่ยมีทั้งหมดอ่าที่สร้างมาแล้วนะครับประมาณหกสิบสี่โครงการแล้วนะครับไม่ใช่โครงการใหม่ๆนะครับเราสร้างมานานแล้วนะครับและเป็นบริษัทขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ
โอ้โหหกสิบสี่โครงการ ค่ะ อือหือ
ที่เดอะพาโนราพัทยาเนี่ยเป็นโครงการแรกของเรานะครับและเป็นโครงการที่เราก่อสร้างและก็วัสดุต่างๆเนี่ย
ค่ะ
material ดีมากๆนะครับผมอยากให้เรียนเชิญมาดูกัน
ค่ะ อือหือเพราะว่าที่นี่สวยมากจริงๆค่ะท่านผู้ชมคะแล้วจุดขายของคอนโดพาโนล่าค่ะก็คืออะไรอะคะที่เป็นจุดขายหลักๆเลย
ครับ อ่า จุดขายหลักๆของเราคือทำเลที่ตั้งครับ
อือหือ
ที่เราเลือกที่ดินแปลงนี้ในการสร้างคอนโดแรกของบริษัทเราที่พัทยาเพราะว่าโซนเนี้ยเขาเรียกโซนพระตำหนักเนาะถูกไหมครับเป็นคอนโดที่อยู่ใกล้ทะเลนะครับหาดยินยอมเพียงแค่ร้อยกว่าเมตรนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อือหือ อือหือ อือหือ
แล้วก็แวดล้อมไปด้วยร้านอาหารชื่อดังนะครับของพัทยาและแวดล้อมด้วยสถานที่ท่องเที่ยวทั้ง Night Life นะครับทั้ง
ค่ะ อือหือ ค่ะ
Day Time นะครับทั้งแบบเขาเรียกว่าตลาดอาหารทะเลที่แบบใหญ่มากเหมือนจอร์จแฟร์เรียกจอร์จแฟร์พัทยาได้เลยนะครับอยู่ข้างโครงการเรานี่เองนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมก็สังเกตเห็นแล้วค่ะเพราะว่าตอนขับรถเข้ามานะคะก็จะรายล้อมไปด้วยสิ่งแวดล้อมที่สะดวกสบายใช้คำว่าสะดวกสบายกับลูกค้าที่มาซื้อที่นี่เลยนะคะพี่รุธคะแล้วอยากทราบอย่างนี้ค่ะว่าอะไรอะค่ะที่มันเป็นเหตุผลที่จะทำให้มีลูกค้ามาเช่าที่นี่เยอะอะค่ะ
อ๋อเหตุผลหลักๆของลูกค้าที่นี่นะครับที่ทำให้โครงการของเราอ่ะเขาเรียกว่าเป็นที่เขาเรียก
อือหือ
famous เนาะ
ค่ะ
อ่าเป็นที่แบบ agent หรือว่าลูกค้าต่างๆอ่ะชอบมาพักอาศัยที่โครงการของเราเพราะว่าหนึ่งโครงการของเราเนี่ยครับมันจะมี day life เนาะก็คือช่วงเช้านะครับตื่นเช้ามามีพื้นที่ออกกำลังกายแบบ
อือหือ
สงบสงบเลยครับที่หาดยินยอมนะครับอากาศดีมากๆนะครับที่ทะเลนะครับตอนบ่ายเรากลับเข้ามาที่ตึกใช่ไหมครับ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
พอตอนเย็นเนี่ยก็จะมี night life พวกร้านอาหารชื่อดังต่างๆสถานบันเทิงต่างๆที่อยู่แวดล้อมโครงการของเราในระยะทาง
อือหือ อือหือ
แค่ก้าวเดียวนะครับคือเดินออกหน้าโครงการข้ามถนนไปก็เจอเลยหรือว่าเดินออกโครงการไปเลี้ยวซ้ายก็ติดรั้วกำแพงติดกันนี่ครับ
อือหือ อ๋อ
และสถานบันเทิงต่างๆและร้านอาหารต่างๆเนี่ยจะเป็น สถานอ่าเรียกว่าสถานประกอบการที่รองรับลูกค้าชาวตะวันตก ลูกค้าชาวยุโรปโดยเฉพาะครับ
อืม ค่ะ
ลูกค้าที่เช่าส่วนใหญ่จะเป็นชาวยุโรปเกือบทั้งหมดเลยนะครับในโซนนี้
อือหือ เพราะหนูเห็นด้านหน้าจะแบบส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหารที่แบบว่าแนวตะวันตกค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะลูกค้าก็เลยชอบ
ใช่ครับผม
อืมอย่างนี้นี่เองนะคะค่ะพี่รุธคะเมื่อกี้นะคือหนูอะอยากทราบอย่างนี้ค่ะว่า location นะคะของที่นี่อะค่ะคือแบบว่าจุดเด่นดีกว่าจุดเด่นของ location ที่เนี่ยใกล้อะไรบ้างคือเพื่อที่แบบว่าเหมือนเป็นจุดใหญ่ๆที่นักท่องเที่ยวแบบว่าฟังแล้วแบบว้าวคือแบบโปรเจกต์นี้ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเคครับแรกเลยก็คือหน้าบ้านเราเลยนะครับอ่าโอเคจะเป็นร้านดอมพิซซ่านะครับเป็นร้านพิซซ่าอิตาลีของแท้เลยนะครับลูกค้าเยอะมาก
ค่ะ อือหือ โอ้โห อือหือ
ปัจจุบันเปิดสาขาที่สามแล้วนะครับเปิดสามสาขาเพราะลูกค้าที่นี่เยอะมากนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็จะมีสถานบันเทิงกลางคืนนะครับผม
ค่ะ
nightlife แล้วก็มีหาดยินยอมที่สวยงามแล้วก็แบบเงียบสงบนะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับเราก็จะมีร้านอาหารชื่อดังที่คนคนกรุงเทพชอบมาด้วยนะครับอย่างลูน่านะครับ Three Mermaid Sky Gallery Chocolate Factory นะครับร้านออกซิเจน
อือหือ รู้นะ อืม โอ้เป็นร้านดังๆทั้งนั้นเลยที่พี่รุธพูดเพราะว่าพวกเรา ติ๊กต็อก ติ๊กต็อกเกอร์ทั้งหลายนะคะก็จะชอบมารีวิวที่นี่
ใช่ครับผมห่างจากโครงการเราแค่สามร้อยกว่าเมตรเองนะครับแล้วเรามีสนามกอล์ฟข้างๆบ้านเราเลยแค่ร้อยกว่าเมตรนะครับสนามกอล์ฟถึงเก้าหลุมเลยทีเดียว
อืม ค่ะ โอ้โหสนามกอล์ฟเก้าหลุมเลยนะคะแล้วตรงจากตรงนี้นะคะแล้วก็จาก
ใช่ครับ
Walking Street เนี่ยคือไกลกันไหมคะพี่รุธ
จาก Walking Street ไปถึงโครงการเราประมาณหนึ่งอ่าหนึ่งจุดห้ากิโลเมตรครับผม
หนึ่งจุดห้ากิโลเพราะว่าส่วนใหญ่เอ่อชาวต่างประเทศเนาะก็จะรู้จัก Walking Street อย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่าเอออยากรู้ว่าแบบมันห่างกันมากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม เอาจริงๆนะครับอ่าโซนรอบๆของโครงการของเราเนี่ย
ค่ะ
ก็น้องๆ Walking Street แล้วนะครับ
ใช่คือคือคือมาที่นี่ก็คือจบเลยไม่ต้องไปต่อแล้ว
ใช่ครับผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของใน Walking Street นะครับเขาก็มาเปิดที่นี่ด้วย
ค่ะ อืม
เพราะว่าโซนลูกค้าที่ไปเที่ยวส่วนใหญ่เป็นลูกค้ายุโรปถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็จะไปอยู่พักอาศัยที่นี่เป็นส่วนใหญ่ด้วย
พี่รุธคะแล้วอย่างนี้ค่ะทำไมลูกค้าชาวต่างชาติอะค่ะถึงชอบที่จะมาลงทุนซื้อที่นี่อะคะเพราะหนูเห็นว่าโควต้าต่างชาติเนี่ยหมดไวมาก
ใช่ครับโควต้าต่างชาติของเราหมดตั้งแต่ช่วงขายปีแรกเลยครับผม
อือหือ
สาเหตุที่ชาวต่างชาติชอบโซนนี้แล้วก็มาซื้อเราเยอะนะครับผมเพราะว่าโซนนี้เป็นโซนที่มันคือพัทยาจริงๆที่ชาวต่างชาติเขาใฝ่ฝันมาเที่ยวพัทยา
ค่ะ อือหือ ค่ะ อือหือ
คือพัทยาครั้งแรกที่ที่เป็นเริ่มต้นของเมืองพัทยาถูกไหมครับ
ค่ะ
คือชายหาด
ค่ะ
ถูกไหมฮะชายหาดแล้วก็สถานเที่ยวบันเที่ยวอ่าสถานบันเทิง nightlife ที่ไม่ได้มีชาติอื่นๆที่มาสร้างความวุ่นวายถูกไหมครับนั่นก็คือพระตำหนักเนี่ยจะเป็นโซนนั้นคือคุณมาที่พระตำหนักคุณจะได้
อือหือ ใช่ อือหือ ค่ะ อืม
feeling เหมือนพัทยาเมื่อ สิบห้าหรือ ยี่สิบ ปีที่แล้ว feeling lifestyle นะครับใช้คำว่าไลฟ์สไตล์
อือหือ
นี่คือทำให้ชาวต่างชาติชาวยุโรปออสเตรเลียอเมริกาพวกนี้ครับเขาถึงชอบโซนนี้กัน
อืมเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะก็เลยทำให้เอ่อ
นี่ครับผม
foreigner quota ของเราหมดไวมากนั่นเองนะคะ
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ที่อยากแนะนำก็คือชาวต่างชาติพอเขามาอยู่ที่เนี่ยเขาจะเกิด community
ค่ะ
community ที่เป็นคนยุโรปมาอยู่ด้วยกันนะครับก็จะชวนเพื่อนมาอยู่ชวนเพื่อนมา
อืม
nightlife กัน daytime ก็จะลงทะเลอ่าไปลงนั่งหาดริมหาดกันพวกนี้ครับ
ค่ะ อืมอย่างนี้นี่เองนะคะก็เลยทำให้
ครับผม
ต่างชาติค่อนข้างที่จะมาลงทุนทุนที่นี่เยอะมากนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ทำเลที่ตั้งของเราอยู่ระหว่างจอมเทียนและพัทยาเห็นไหมครับจะไปที่ไหนก็ง่ายไปพัทยาก็ง่ายไปจอมเทียนก็ง่ายเนี่ยครับผม
อืม อือหือ อืมค่ะพี่พี่รุธคะแล้วก็ห้องสวยขนาดเนี้ยค่ะกานัทอยากรู้ว่าเป็น
ครับผม
fully furnished ไหมคะแล้วก็คนที่ซื้อค่ะเขาจะได้อะไรบ้างจากในห้องยูนิตนี้อะค่ะที่ซื้อ
ครับผม อ่าสิ่งที่เราให้นะครับในราคาที่ลูกค้าจ่ายไปนะครับลูกค้าได้เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนะครับผมเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดด้วย
ค่ะ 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 อือหือ
แล้วก็ built-in ตามในรูปนี้เลยนะครับถ้าที่ได้เห็นเลยนะครับ
ค่ะสวยมาก
built-in แบบโรงแรมห้าดาวเลยแบบนี้เลยครับนี่ก็คือเราให้หมดนะครับผม
อืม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  โอ้ดีจังเลยค่ะก็คือว่าหิ้วกระเป๋าใบเดียวพร้อมเข้าอยู่ได้เลยใช่ไหมคะโอ้โหแล้วก็ส่วนกลางที่นี่ล่ะคะพี่รู้ส่วนกลางที่นี่มีอะไรบ้างอะคะ
ถูกต้องครับผม ส่วนกลางเราก็จะมีสระว่ายน้ำแบบขนาดใหญ่นะครับความยาวประมาณเกือบสี่สิบเมตรนะครับ
ค่ะ อือหือ
สองสระนะครับที่ชั้นยี่สิบเก้าแล้วก็ชั้นสี่ครับผม
ค่ะ ชั้นยี่สิบเก้ากับชั้นสี่อือหือ
แล้ว แล้วก็มีฟิตเนสขนาดใหญ่ให้ด้วยนะครับมี kids club นะครับมี co-working space นะครับมีซาวน่านะครับ
ค่ะ อือหือ มี
มีสวนด้วยนะครับผม
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เห็นสวนอยู่โอ้
ใช่ครับผม
ที่นี่คือส่วนกลางครบครันมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นคือใครที่ชอบห้องสวยเนาะพี่รุธ fully furnished แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแล้วรายล้อมไปด้วยสิ่งแวดล้อมที่พรีเมียมใช้คำว่าพรีเมียม
ใช่ครับผม
location ดีเนี่ยก็คือถูกต้องแล้วที่ต้องเลือกที่นี่เลย
ใช่ครับผม และชอบความเงียบสงบก็ต้องที่นี่ด้วยนะครับเพราะลูกค้าที่นี่จะอยู่กันแบบเงียบสงบนะครับเห็นไหมที่เราดูไปดูกันนะครับลูกค้าจะอยู่แบบเงียบสงบผู้ดีมากที่นี่ครับผม
ใช่ อือหือ อือหือ ใช่ ใช่แล้วด้วยความที่หนูเห็นว่าแบบชาวต่างชาติก็ลงทุนเยอะใช่ไหมคะพี่รุธคราวนี้หนูอยากรู้ว่าพี่รุธมีการบริหารปล่อยเช่ายังไงบ้างสำหรับคนที่ลงทุนที่นี่ไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยหรือชาวต่างชาติที่เขามาลงทุนที่นี่อะค่ะเรามีวิธีการบริหารปล่อยเช่ายังไงบ้าง
ครับผม อ่าแนะนำเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยบริษัทเราได้มี department เพิ่มเติมนะครับมาดูแลเรื่องเช่าโดยเฉพาะเลย
ค่ะ อืม
ซึ่งแก้ปัญหาเรื่องการปล่อยเช่าให้กับลูกบ้านนะครับเรื่องอะไรบ้างก็คือเรื่องที่เราจะหาลูกค้านะครับเรามี
อือหือ
department มีเจ้าหน้าที่นะครับเปิดเคาน์เตอร์เลยเพื่อรับลูกค้า
อือหือ
walk in ด้วยแล้วก็เราจะเอาห้องของลูกค้าเนี่ยครับไปฝากกับทางทีมที่เขาดูแลเรื่องหาลูกค้าเช่าทั่วเมืองพัทยา
อื ม
ประมาณสองร้อยกว่าบริษัทด้วย
โอ้โห
นะครับ
เยอะเลย
เราไม่แค่นั้นนะครับเรามีดูแลเรื่องดูแลห้องนะครับตรวจตรวจรับห้องนะครับส่งมอบห้องแล้วก็เวลาลูกค้าออกแล้วเนี่ยเราก็ตรวจรับห้องให้แล้วก็ตรวจสอบทุกอย่างให้ห้องนะครับ
ค่ะ อือหือ ค่ะ อือหือ
มีปัญหาอะไรแอร์ต่างๆพวกนี้ครับหรือห้องมีปัญหาเนี่ยเราก็มีช่างดูแลให้ด้วย
อืมแสดงว่าลูกค้าลงทุนที่นี่นะคะก็คือไร้ความกังวลเรื่องที่ว่าจะไม่มีผู้เช่าเพราะด้วยความที่ location ดีเนาะแล้วก็มีฝ่ายดูแลการปล่อยเช่าให้ด้วยใช่ไหมคะพี่รุธ
ครับ ก็อ่าต้องต้องฝากนิดนะครับฝากเอาห้องมาให้ปล่อยให้หน่อยครับ <laughs> ไม่พอครับ
อ๋อสุดยอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบลงทุนนะคะเพราะว่า
<laughs> ครับห้องไม่พอเลยฮะ
พี่รุธจะได้ช่วยบริหารปล่อยเช่าให้พวกเรานะคะ
ครับผมยินดีมากๆเลย
ค่ะ ค่ะพี่รุธคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะเอ่อมีข่าวมาว่าแบบนักท่องเที่ยวกลุ่มของจีนอย่างเงี้ยค่ะลดลงมันมีผลกระทบอะไรกับการปล่อยเช่าของคอนโดเราบ้างไหมคะ
อ๋อเป็นคำถามที่หลายๆคนชอบถามเหมือนกันครับหลายๆคนพาก็จะถามว่าแบบลูกค้าจีนชาวชาวจีนที่มาเที่ยวเมืองไทยน้อยถูกไหมครับแล้วลูกค้าเช่าอ่ะ
ใช่ ค่ะ
อาจจะทำให้ห้องมันว่างเยอะขึ้นไหมไม่มีลูกค้าเช่านะครับต้องแจ้งอย่างนี้นะครับว่าโครงการของเราเนี่ยลูกค้าเช่าส่วนใหญ่นะครับจะเป็นยุโรป
อือหือ อือหือ อ อืม
ผมขอเน้นครับเป็นชาวยุโรปนะครับแล้วก็ที่เนี้ยอยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาดูสถานที่จริงๆว่า
อือฮึ
ลูกบ้านที่อยู่อาศัยที่เนี่ย เขามีนิสัยกันยังไง
ค่ะ
พอเข้ามาแล้วทุกท่านจะเห็นเลยว่าแบบ โครงการของเราเนี่ยอยู่ผู้อยู่อาศัยเยอะมาก
ใช่
แต่จะเงียบสงบนะครับ
อือฮึ
ไม่วุ่นวาย
อืม
เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ที่อยู่ที่เนี่ยครับจะเป็นลูกค้าที่แบบอีกเกรดหนึ่งเลยครับผมและเป็นลูกค้าชาวยุโรปนะครับมันจะทำให้ตึกของเราเนี่ยไม่วุ่นวายแล้วก็
อือฮึ
ของเราใช้คำว่าแทบจะไม่มี
อือฮึ
ลูกค้าชาวจีนมาเช่าเลยนะครับผม
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ ลดความกังวลให้กับผู้ลงทุนทุกท่านเลยนะคะเพราะว่าที่นี่ค่ะพี่รุธก็แจ้งแล้วว่าส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้มีผลกระทบกับการที่นักท่องเที่ยวชาวจีนลดลงนะคะเพราะที่นี่กลุ่มเช่านะคะจะเป็นกลุ่มชาวตะภาคตะวันตกเนาะ
ใช่ครับชาวตะวันตกครับผม
ใช่ ค่ะอือหือค่ะอย่างนี้ค่ะด้วยความที่ว่าตอนนี้ค่ะเราก็คอนโดที่พัทยาค่ะมีค่อนข้างเยอะมากเลยอยากให้พี่รุธอะค่ะพูดเอ่อเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับกลุ่มลูกค้าที่จะมาลงทุนว่าเหตุผลอะไรที่เขาจะต้องเลือกพาโนล่าเพื่อเป็นการตอบโจทย์ในการลงทุนให้กับลูกค้าค่ะพี่รุธ
ค่ะ อ๋อนี่คำถามนี้แบบหลายๆท่านถามมาเลยนะฮะเออและเป็นคำถามที่ชอบผมชอบตอบด้วยเออเพราะเป็นคำถามที่บอกเลยว่ามันเป็นคำถามที่หลายๆคนคาดไม่ถึงเลยใช้คำว่านี่ใช้คำว่าคาดไม่ถึงเหมือนกันครับเพราะว่าในพัทยาเราเห็นคอนโดเยอะจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ อือหือ ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยสิ่งที่ผมอยากว่าทำไมถึงต้องมาลงทุนที่นี่ครับหนึ่งเราเป็นคอนโดใหม่ที่สุดที่ใกล้ทะเลที่สุดปัจจุบันในเขาพระตำหนักตรงนี้ครับผม
อือหือ ค่ะ
และสองเรื่องการปล่อยเช่าทำไมเราถึงปล่อยเช่าดีเพราะว่าคู่แข่งที่คอนโด high-rise ที่คอนโดสูงที่เป็นคอนโดใหม่ มีเราคนเดียวเลยครับ
อือหือ
ที่เขาพระตำหนักตอนนี้นะครับ
อื
อืม
มก็เลยแบบว่าทำให้เป็นการตอกย้ำความมั่นใจให้กับกลุ่มนักลงทุนว่าควรจะเลือกที่นี่คือพาโนล่าคู่แข่งน้อยนั่นเอง
ใช่ครับคู่แข่งน้อย บอกเลยว่าคู่แข่งน้อยมากครับในการปล่อยเช่าเพราะว่าข้างๆคอนโดเรามีแค่คอนโด low-rise แปดชั้น
อือหือ
นะครับแล้วก็คอนโดสูงเนี่ยจริงๆยังไม่มี
อือหือ
นะครับมีที่กำลังก่อสร้างแต่ก็อยู่ห่างจากทะเลไปไกลกว่าเราเยอะมาก
อือหือ
นะครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมถ้านักลงทุนท่านใดนะคะที่สนใจที่จะลงทุนนะคะเป็นคอนโด high-rise ที่พรีเมียมนะคะเขาเรียกว่าซูเปอร์พรีเมียมที่สุดนะคะใน หาดยินยอมนะคะหรือหาดดงตาลนะคะต้องไม่พลาดที่นี่ค่ะคือ เดอะ พาโนราพัทยานะคะ และทางบริษัท Pattaya New Life นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่รุธมากๆเลยนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะได้มาตอบคำถามนะคะให้กับทาง นักลงทุนนะคะที่มีความสงสัยเนาะเพื่อเป็นการตอกย้ำความมั่นใจนะคะแล้วก็ทางบริษัท Pattaya New Life ก็ยินดีมากๆนะคะที่ได้ร่วมมือนะคะกับการเป็น Exclusive Deal นะคะกับทางพาโนราพัทยานะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดนะคะอยากติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถสอบถามได้ที่บริษัท Pattaya New Life ค่ะขอบคุณพี่รุธมากๆค่ะวันนี้
ขอบคุณมากเลยครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ